อีหลาน้อยอยากทายน้ำได้จ้ะลูกได้ค่ะขอบคุณค่ะอะไรนะคะ ไหนแบงค์พัน ยังไม่มีแบงค์พันเลยเดี๋ยวพี่เอามาให้หน่อยได้ไหม <laughs> จ้า อ่ะอีหนู ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูมองกล้องไอ้หนู เราอายุห่างๆกันนิดหน่อยเองเนาะ เรียกพี่ฝนนะ <laughs> ปีนี้จะอุดรก็กันบ่ปีนี้ฝนอายุ 21 ปีนะคะ โตเป็นสาวแล้วแต่งเนื้อสาวแล้วนะคะอ้าวเรารอเขาลืมจ้าตามใจจ้าจัดให้จ้า ขอบคุณค่ะได้ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมส่องไฟหน่อยเลยส่องไฟหน่อย ขอบคุณค่ะ โอ้
เรา รอนานแล้วใจแน่แล้ว เขา ลืมเราแล้วไม่แน่แล้วเลยน้อง เรารอเขาลืมเขาลืมเรา เฝ้า คอย ด้วยใจเหงา คอยรอ จนกระทั่งเหนื่อยล้า ลง รอ คนใจร้ายนอนร้องไห้ คำเช้า ลืมคำสัญญา สาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขามา เห็นใบไม้ หล่นลาแล ลูกราวเรียว ฟ้า ไร้ดาวหนาวใจเปล่าเปลี่ยว มองมือลองมา ที่เสียวซึมเศร้าเหมือนเรา แค่เดียว รอรักใจเหี่ยว เดียวดาย เรา นานนักเกินดังใจ เขา ลืมและรักเราต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปี เขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ ขอบคุณค่ะ เรา รอนานนักเกินดังใจ เขา ลืมและรักเราต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปี เขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ กลับกล้องก่อนจ้ะกลับกล้อง กลับกล้อง หงายหงายหงายนิดนึงหงาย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 โทรศัพท์หงายหงายหงาย กดกดกด พี่ขยันขึ้นไหมพี่ขยันขึ้นไหมพี่ขยันขึ้นไหม หลอกให้ หลง รอ ขอบคุณค่ะ